สวัสดีครับ ก็พบกับผม Mozart-Audio อีกครั้งนะฮะ วันนี้ก็เลิกงามยามดี ช่วงนี้ อย่างที่ท่านเห็นนะฮะ สังเกตจากผมได้ ไม่ได้ตัดมาสัก ร่วมครึ่งปีได้แล้วมั้งเนี่ย ยาวไปหมด ลูกค้าบางท่านก็บอกว่า เฮ้ยคุณไปตัดผมทำไมวะ คุณไว้จอนดูดีกว่าตั้งเยอะ ครับช่วงนี้ก็เลยเป็นคนจรจัดเลยฮะทีนี้เต็มไปหมดเลย ยาวมากนี่ถ้าเอาไม้บรรทัดมาวัดก็น่าจะประมาณสักผมว่านะ ต้องมีนิ้วหนึ่งนะมีนิ้วหนึ่งนิ้วได้นิ้วครึ่งได้แน่ผมว่าราวๆนี้แหละครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่า พอดีช่วงนี้ สินค้าไม่ค่อยหมุนเวียน ผมก็เลยต้องเอาของสะสมออกมา ระบาย วันนี้ก็ โพสต์ตัวชั้นวาง Target ไปก็แล้ว Target มาคุยกัน นะฮะ ไหนๆก็ยกลงมาถ่ายรูปส่งให้ ลูกค้าดูแล้วเราก็มาคุยกันถึง ที่มาที่ไป แล้วก็ คุณความดีของชั้นวางยี่ห้อ Target Audio นะครับ Target Audio นะฮะในวงเล็บนะครับ เป็น Target Audio England เท่านั้นที่เราคุยกันนะครับ Target Audio อื่นๆที่ไม่ใช่ยุค 1980 ถึงยุคปี 2000 ผมไม่กล่าวถึงนะครับ ผมกล่าวถึงแค่ในยุค 1800 1980 ถึง 2000 นะครับ ในยุคนี้ที่ Target Audio Target Hi-Fi นะครับ ที่ผลิตที่อังกฤษ เท่านั้นที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ บริษัท Target Audio เนี่ยเปิดตัวมาในปีราวๆปี 1980 นะครับ โดย มีวัตถุประสงค์ในการทำฐาน ที่ตั้งเครื่องเสียง ชั้นวางเครื่องเสียง ขาตั้งลำโพงนะครับ สำหรับ โดยส่วนใหญ่ก็เบสิกก็พื้นฐานในประเทศอังกฤษ เช่น ขาตั้งลำโพง B&W บ้าง ขาตั้งลำโพง Celestion บ้าง ขาตั้งลำโพง Monitor Audio บ้าง หรือ Roger บ้างนะครับ หรือ EPOS บ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็ ในแรกเริ่มเดิมที มันก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมักจีอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า สำหรับในเมืองไทยเนี่ย <coughs> เขามาโด่งดังกันโดยการจับคู่ตัว ขาตั้งเขากับลำโพง ProAc นะครับ สมัยนั้นที่เปิดตัวมาเนี่ย ProAc ตั้งแต่ตระกูลแท็บเล็ต 50 นะครับ ที่ดังมากๆในบ้านเรา จวบจนมาถึง ProAc ตัว 1SC นะฮะ Target Audio ก็ ถูกจับคู่นะด้วยความที่ว่าถ้าผมจำไม่ผิดตัวแทน ProAc และตัวแทน Target เป็นตัวแทนเดียวกันในยุคนั้นนะครับ ก็จะมา matching กันมาจอยกันนะครับ ถ้าสังเกตได้อ่านนิตยสาร เก่าๆก็จะเห็นการโฆษณา ของปิยณัฐนะครับที่ลงขาย ลำโพง ProAc แล้วก็ส่วนมากเวลา matching จับคู่กันก็มักจะจับกับขาตั้ง Target นี่แหละครับ เขาถึงว่า ขาตั้ง Target เนี่ยจะเป็น character เสียงของ ProAc แท้จริง นะครับท่านที่มี ProAc 1SC แล้วมีขาตั้ง Target หรือขาตั้ง ProAc เนี่ยซึ่ง Target เป็น OEM ให้เนี่ย ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะเพราะว่าปัจจุบันนี้หายากเหลือเกินแทบจะพลิกแผ่นดิน คู่ล่าสุดเป็น High Mass ตัว R4 ของผมเสาใหญ่ 4 เสา จำหน่ายไปที่ราคาร่วมๆ 40,000 35,000 39,000 ละแวกนี้ครับ ก็เป็นของรักที่ เอาไว้วางลำโพง bookshelf แล้วเสียงมันดีกว่า ขาอื่นใดทั้งหมดที่ผมเคยทดลองมายกเว้นเสียแต่ ขาตั้ง ของโทเทมหรือโทเทม TCS ซึ่งขาตั้งโทเทม TCS ก็ต้นกำเนิด มาจากบริษัทเดียวกันคือ Target เช่นกันนะครับ ทีนี้ ความโด่งดังของเขาเนี่ยมันโด่งดังไปในยุทธจักรวงนักเล่นเครื่องเสียง หลายท่านที่ใช้นะครับโดยเฉพาะในกลุ่ม สมัยร่วมๆ10 ถึง 15 ปีก่อนเนี่ยใน Audio Team เนี่ยก็จะมี กลุ่มที่ เข้าไปคุยกันอาจารย์จงจินก็จะใช้รีวิวโดยใช้ Target เป็นชั้นวางบ้างหรือประกอบกับขาตั้งบ้างในการ test ทดสอบและโดยส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็น Target ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเช่นนั้นเพราะว่า Target เป็นขา หรือ ชั้นวางที่เลือกใช้วัสดุที่เขาเรียกว่า โลหะแบบ High Mass นะครับ High Mass ก็คือความหนาแน่นพิเศษสูตรในการผลิตในปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิม เสียง รุ่นใหม่ที่ผมเคยได้ฟังมันก็ดีนะฮะแต่ว่าผมว่ารุ่นเก่ามันมีความ ผ่อนคลายมีความอนาล็อกกว่าผมไม่แน่ใจว่าสูตรเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมแน่นอนตามที่ผมได้สัมผัสมานะครับต่อมา ในกลุ่ม Audio Team ที่ของอาจารย์จงจินในเว็บเพจของอาจารย์จงจินนะฮะน่าเสียดายว่าตอนปัจจุบันนี้ database โดยส่วนใหญ่มันไม่อยู่มันหายไปสักเกือบหมดแล้ว นะครับในกลุ่มนั้นเนี่ยจะมีคุณตั้มเนี่ยโดยส่วนตัวผมก็พอจะรู้จัก ท่านสะสมขาตั้ง Target เรียกว่าน่าจะเยอะที่สุดในประเทศไทย เยอะขนาดไหน มีทุกรุ่น มีรุ่นหลายๆตัวก็มีนะครับโดยเฉพาะสี่เสาสี่เสากับสี่เสาใหญ่ผมว่าคุณตั้มน่าจะมี เยอะที่สุด ปัจจุบันนี้ไม่ได้ พูดคุยกันมา หลายปีแล้วครับไม่รู้สบายดีหรือเปล่าก็ฝากความคิดถึงไปด้วยนะครับ น้องยังคิดถึงอยู่นะฮะ แต่ขาตั้งเบื่อๆก็บอกน้องได้นะครับ ทุกวันนี้ ตั้งแต่คุณตั้มเอามาใช้นะฮะแล้วคุณตั้มก็รีวิวไว้ผมจำได้ว่าค่อนข้างดีมากนะฮะก็เกิดกระแสการตื่นตัวขึ้นมานะครับ เท่าที่จำไม่ผิดราคาแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคู่ไม่กี่ตังครับ ถ้าผมจำไม่ผิด Target ขาตั้งตัวหนึ่งก็ประมาณสัก 5-6 พัน ชั้นวางแบบเดี่ยวๆแบบตัวล่างที่เป็นชั้นแบบดีๆเลยนะฮะ ตัวล่างเนี่ยผมจำไม่ได้มันจะเรียกว่าเป็นซีรีส์ไหนนะ เดี๋ยวผมขอดูโพยนิดนึงฮะ ถ้าเป็นซีรีส์ EV EV ก็น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของชั้นก็จะมีตัวล่างสุดที่เป็นเหลี่ยมๆนี่เป็น EV รองลงมาก็พวกนี้นะครับ แต่ว่า เท่าที่ผมสังเกตนะ มันก็คล้ายๆกับว่าผลิตออกมา ไล่ๆกัน อาจจะคล้ายๆกับตัวล่างก็จะเป็น Camry ตัวบนก็จะเป็น Vios ก็ต่างสเปคกันนิดหน่อยนะครับตัวล่างอาจจะรับน้ำหนักได้มากกว่านะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเมื่อคุณมี ชั้น Target อยู่แล้วคุณเอาอุปกรณ์เครื่องเสียงคุณมาวาง ตอนแรกคุณที่คุณมีคุณอาจจะไม่ได้สังเกตอะไร ชั้นวางของคุณคุณอาจจะวางอะไรก็ได้ แต่วันที่คุณเอาเครื่องเสียงของคุณเนี่ยมาวางบน Target สิ่งแรกเลยที่คุณจะสัมผัสได้คือความ deep ของรูปวงความเป็นสามมิติ มัน deep แล้วมันชัดขึ้นรายละเอียดหยุมหยิมมันปรากฏขึ้นอย่างง่ายดาย นะครับ ชิ้นดนตรี ความอนาล็อกความผ่อนคลายของดนตรีเนี่ยมันมาค่อนข้างออกมาได้อย่างง่าย แล้ว โทนของมันเนี่ยไม่ไปกดดันหรือไม่ไปเบียดบังย่านใดย่านหนึ่ง มันจะจูนแล้วมันก็จะขยาย ทุกอย่าง ที่อยู่ ใน รูปวง ชิ้นดนตรีบรรยากาศทั้งหมด ให้กว้างขึ้นให้เรารับรู้ได้ง่ายขึ้น ให้เราฟังแล้วเข้าใจถึงดนตรีได้มากขึ้น กลับกันต่างจากชั้นวางชนิดอื่น เช่น เวลาเราวางแล้วบางทีชิ้นดนตรีชัดแต่ว่า บรรยากาศไม่ได้ บางอันวางบรรยากาศได้แต่ชิ้นดนตรีหุบ อย่างนี้ครับซึ่ง Target ไม่มี ลักษณะแบบนั้น คือวางปุ๊บ ก็รู้สึกได้เลยว่ามันดีแน่นอน นะครับ ปัจจุบันหายากมากไม่ค่อยมีใครปล่อยผมก็สะสมมาเรื่อยครับ เก็บ ไปเรื่อยตั้งแต่ชั้นเดียว3ชั้น ถ้าราคาเหมาะสม แล้ว ขนาดผมวางได้ผมก็จะซื้อเก็บไปเรื่อยๆครับ โดยส่วนตัวก็ คิดว่าณปัจจุบันราคามันขึ้นไปค่อนข้างมาก จากสมัยก่อนที่เมื่อกี้ผมคุยก็ชิ้นหนึ่งอาจจะ 5-6 พัน 6-7 พัน ต่อมาก็มีการปรับ ฐานภาษีโดยการที่ไม่มองพวกนี้เป็นอุปกรณ์เกี่ยวเนื่องกับเครื่องเสียงแต่กลายไปมองเป็นเฟอร์นิเจอร์จากฐานภาษีที่คิดแค่ 10% ก็ไปคิดเป็น 30 นะครับแล้วก็ ปรับ ราคาจากเมืองนอกเพราะว่าบางทีพวกนี้มัน sizing มันใหญ่ นะครับแล้วบางทีมันหนัก เวลามาแล้ว ต้นทุนในการขนส่งมันแพงราคามันก็ปรับขึ้นไปเรื่อยจาก 6,000 มา 11,000 11,000 มา 12,000 12,000 15,000 15,000 มา 20,000 20,000 มา 25,000 เท่าที่เห็นสุดท้ายราคาสุดท้ายที่อยู่ในตลาดก็ละแวกราวๆ 25,000 27,000 นี่แหละครับ แล้วก็ หายสาบสูญไปจากวงการ ด้วยความที่ว่า Target Audio มันเจ๊งตอนปี 2000 ครับ แล้วก็ หายไปร่วม 10 ปี ช่วงหลังจาก Target ก็มีบริษัทอื่นๆที่ทำ ชั้นวางขึ้นมา ก็มีหลายตัวนะครับมันมีตั้งแต่ Steel Point มีทาออกมีหลายๆแบบ แต่ว่าพอเวลาพูดถึงเรื่องชั้นวางหรือขาตั้งเนี่ย พอทุกคนพูดถึงและขมวดปมลงไปว่าเป็นชุดแบบอังกฤษนะ หนีไม่พ้น Target จริงๆยังไงก็ต้องกลับมาที่ Target เหมือนเดิม นะครับ ก็ วันนี้ ก็คุยกันสั้นๆเท่านี้แล้วกันครับ แล้วก็ ท่านใดที่มีแล้วเบื่ออยากแบ่งต่อผมก็ยินดีรับแจ้งมาได้นะครับหรือ ท่านใด มีอยู่เมื่อวานคุยกันสนุกสนุกนะฮะ มีพี่ท่านหนึ่งโทรมา ลองขออนุญาตพี่นะฮะเอามาเล่าให้เพื่อนๆสมาชิกฟังได้เป็น สาระประโยชน์กัน ท่านก็บอกว่าเฮ้ยไม่คิดเลยว่าไอ้ยี่ห้อนี้มันจะดี บางทีก็เอาหนังสือพิมพ์อะไรไปวางไว้วางของไว้ไม่ได้ใช้เลยผมบอกโอ้ น่าเสียดายมากนะ ถ้ามีก็ควรจะเอามาใช้เพราะว่ามันเป็นของที่ มีประโยชน์ มันมีของที่ดีจริงๆท่านก็ถามผมว่าไอ้ชั้นพวกนี้อายุเท่าไหร่ผมก็ว่าเราๆอย่างน้อยๆก็ต้องมี 30-35 ปีท่านบอกเป๊ะ เพราะเวลาขนมาตั้งแต่ตอนที่ท่านจบอังกฤษจบอเมริกานะแล้วก็ถือมาด้วยเนี่ยก็อยู่ในเลนส์ละอายุประมาณขนาดนี้เลย นะครับก็ฝากไว้ถ้าท่านใดมีในบ้านแล้วเบื่อก็บอกผมหรือ ถ้าอยู่ในบ้านแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เอามาใช้ประโยชน์ได้ นะวันนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับ